วันนี้ความจนกำลังกลายเป็นอดีต ถ้ายึดแนวเศรษฐกิจพอเพียง และรู้จักเรียนรู้การใช้ประโยชน์จากข้อมูลชุมชน มาพัฒนาตนและชุมชนอย่างมีเป้าหมาย สู่หมู่บ้านแห่งการเรียนรู้และพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน บ้านขี้นาค หมู่ที่ หก ตำบลตูม อำเภอปรางกู่ ได้รับการคัดเลือกจากจังหวัดศรีสะเกษให้เป็นหมู่บ้านต้นแบบการจัดการสารสนเทศเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขับเคลื่อนหมู่บ้านภายใต้วิสัยทัศน์ บ้านขี้นาค แหล่งเรียนรู้วัฒนธรรมโบราณ ประสานพลังกลุ่มองค์กรชุมชน บริหารจัดการตน ก้าวสู่ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนด้วยเกษตรอินทรีย์ มีศูนย์สารสนเทศเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต นำโดยท่านพระครูวรรณสารโสพล รองเจ้าคณะอำเภอปรางกู่เป็นประธาน ด้านข้อมูลชุมชน บ้านขี้นาคมีครัวเรือนจำนวน เก้าสิบสาม ครัวเรือน ประชากร สองร้อยเก้าสิบเจ็ด คน พูดภาษากุยเป็นภาษาถิ่น และประกอบอาชีพทำนาเป็นหลัก คุณภาพชีวิตตามจปฐปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบว่า บ้านขี้นาคตกเกณฑ์ชี้วัดจำนวน สี่ ข้อ ตัวชี้วัดที่ ยี่สิบห้า คนในครัวเรือนไม่ติดสุรา ตกเกณฑ์ สามสิบเอ็ด คน ตัวชี้วัดที่ ยี่สิบหก คนในครัวเรือนไม่สูบบุหรี่ ตกเกณฑ์ สิบเจ็ด คน ตัวชี้วัดที่ ยี่สิบสอง คนอายุมากกว่า หกสิบ ปีเต็มขึ้นไปมีอาชีพและรายได้ ตกเกณฑ์ สาม คน ตัวชี้วัดที่ แปด ครัวเรือนมีความมั่นคงในที่อยู่อาศัย และมีสภาพคงทนถาวร ตกเกณฑ์ หนึ่ง ครัวเรือน รายได้เฉลี่ยของคนในครัวเรือนที่ หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด บาทต่อคนต่อปี รายจ่ายเฉลี่ย ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบแปด บาทต่อคนต่อปี ระดับความสุขเฉลี่ยที่ แปดจุดเก้าเจ็ด คุณภาพชีวิตตามข้อมูลกชชสองคปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบว่า บ้านขี้นาคมีตัวชี้วัดที่มีปัญหามาก สาม ตัวชี้วัด ประกอบด้วย ตัวชี้วัดที่ สี่ น้ำเพื่อการเกษตร ตัวชี้วัดที่ ยี่สิบห้า การเข้าถึงแหล่งเงินทุนของประชาชน ตัวชี้วัดที่ ยี่สิบหก คุณภาพดิน และปัญหาอื่นที่พบจากการวิจัยชุมชน พบว่าเด็กในหมู่บ้านไม่นิยมพูดภาษากุย และการใช้สารเคมีในภาคการเกษตรกรรมมีปริมาณมาก กลุ่มองค์กรชุมชนมีจำนวนทั้งสิ้น สิบ กลุ่ม จากองค์ประกอบของข้อมูลที่ได้กล่าวมาในเบื้องต้น ได้นำเข้าสู่กระบวนงานการขับเคลื่อนหมู่บ้านต้นแบบการจัดการสารสนเทศเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยมีเวทีวิเคราะห์ข้อมูลเป็นแกนหลัก ขับเคลื่อนด้วยองค์ประกอบของบวร มีหน่วยงานเป็นส่วนเสริม ทำให้เกิดกระบวนการวิเคราะห์ข้อมูลชุมชน จัดทำสารสนเทศชุมชนและแผนชุมชน ได้โครงการและกิจกรรมตามมิติของชุมชนเป็นผลผลิต ได้ผลลัพธ์เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้และพึ่งพาตนเอง ผลจากการพัฒนาหมู่บ้านตามกระบวนงานที่ส่งผลต่อชุมชนและครัวเรือน จำแนกเป็นเจ็ดด้าน ประกอบด้วย ด้านที่หนึ่ง ด้านการประกอบอาชีพได้แก่ การปลูกข้าวหอมนิลอินทรีย์แก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำ และลดการใช้สารเคมี การทำไม้กวาดใยตาลเป็นอาชีพเสริมหลังฤดูทำนา การทำดอกไม้จันทน์ และกิจกรรมอื่นๆ เช่น การจักสาน การทำปุ๋ยอินทรีย์ ด้านที่สอง ด้านการดูแลรักษาสุขภาพ ได้แก่ การทำโครงการขี้นาคร่วมใจชีวิตปลอดภัยจากสารเคมี การรณรงค์ป้องกันไข้เลือดออก และการจัดงานศพพอเพียงไม่เลี้ยงเหล้า ด้านที่สาม ด้านการดูแลและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ได้แก่ การอนุรักษ์น้ำและพันธุ์ปลาในลำห้วยวะ โดยการทำวังปลา การใช้ก้อนฟางเสริมระดับน้ำเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง การฟื้นฟูและปลูกป่าชุมชน และทำปุ๋ยพืชสด ด้านที่สี่ ด้านการจัดสวัสดิการและเอื้ออาทร ได้แก่ การจัดสวัสดิการจากทุนชุมชน และการทำโครงการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยแก่ผู้ยากไร้ จากข้อมูลจปฐ ข้อแปด ด้านที่ห้า ด้านประเพณีและวัฒนธรรมได้แก่ การอนุรักษ์วัฒนธรรมชาวกุย และฟื้นฟูประเพณีลงแขก ด้านที่หก ด้านศาสนา มีกิจกรรมที่เป็นการส่งเสริมและบำรุงศาสนาได้แก่ การสวดมนต์ข้ามราตรีสร้างบารมีข้ามคืนทุกวันพระ และการตอบปัญหาธรรมะของเด็กและเยาวชนในหมู่บ้าน ด้านที่เจ็ด ด้านการศึกษาได้แก่ การจัดการเรียนการสอนภาษากุยในโรงเรียน โดยครูอาสา การทำสื่อการสอนภาษากุย และการส่งเสริมให้มีการแต่งกายในงานบุญประเพณีต่างๆ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษ นำโดยนายเสน่ห์ พรหมโคตร พัฒนาการจังหวัดศรีสะเกษ ได้เติมเต็มการบริหารจัดการชุมชน และเผยแพร่กระบวนงานตามแนวทางที่กรมการพัฒนาชุมชนกำหนด ในเจ็ดช่องทาง ประกอบด้วย หนึ่ง เปิดให้บริการณศูนย์สารสนเทศชุมชน สอง ทางบอร์ดประชาสัมพันธ์ สาม การประชุมในระดับต่างๆ ทั้งในระดับหมู่บ้าน ตำบล และอำเภอ สี่ การทำสื่อการสอนภาษากุย ห้า ทางเว็บไซต์หมู่บ้านต้นแบบการจัดการสารสนเทศเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตบ้านขี้นาค หก ทาง เฟซบุ๊ก เจ็ด การเผยแพร่และร่วมนำเสนอในเวทีต่างๆ เช่น งานบอกเล่าเรื่องประสบการณ์เดินดินจากนักมานุษยวิทยาชุมชน ครั้งที่สอง ณ ศูนย์สิรินธร นี่คือส่วนหนึ่งของกิจกรรม ภายใต้บริบทของชุมชนบ้านขี้นาค และขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ